สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าอุมามา Channel จ้าวันนี้แม่จะมารีวิวน้ำพริกพี่ญาคนรุมนะจ๊ะกระปุกที่ 12 แล้วจ้ะ น้ำพริกน้ำย้อยจ้ะเพื่อนๆจ๋าตัวนี้แม่ไม่แน่ใจว่ามีนานหรือยังนะจ๊ะแต่แม่เพิ่งได้มาจ้ะเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกน้ำย้อยจ้ะเดี๋ยวเราจะมาชิมดูนะคะเพื่อนๆจ๋าว่าอร่อยแค่ไหนรสชาติเป็นยังไงมันคืออะไร คืออะไรน้ำพริกน้ำย้อยแม่ไม่รู้จัก เพิ่งเห็นครั้งแรกจ้ะเดี๋ยวลองมาทานกันเลยนะจ๊ะ น้ำพริกน้ำย้อยจ้ะเพื่อนๆจ๋า จะอารมณ์จบ รสชาติกระเทียมมีกลิ่นหอม หวานหวานเผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม คล้ายๆเหมือนเป็นเครื่องกระเทียมมากกว่า เดี๋ยวแม่ขอคิดอีกทีนะยังงงๆอยู่ ก็หอมเลย มีรสชาติกระเทียมมีหอม กุ้งปั่นหรือเปล่านะ งงๆอ่ะเพื่อนๆจ๋า ลองไปหาทานดูนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วมาช่วยกันคิดว่ารสชาติเป็นยังไง ก็เหมือนแบบรสชาติกระเทียมหอม เอามาผัดปรุงรสใส่กุ้งปั่นหรือเปล่า ก็อร่อยอยู่ค่ะเพื่อนๆกินเล่นกินเพลิน กระปุกที่12แล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า น้ำพริกน้ำย้อยจ้ะ นี่แม่ขายของอยู่หน้าบ้าน กินกับแตงกวา ขายน้ำพริกแต่อยู่หน้าบ้าน แม่เห็นชื่อแปลกๆอยู่น้ำพริกน้ำย้อย ไม่เผ็ดมาก อารมณ์จะคล้ายๆน้ำพริกกากหมู แต่เป็นหอมกระเทียมทอดกรอบมากกว่า แล้วปรุงรสเอา กระปุกที่12แล้วนะจ๊ะอุมามา Channel จ้า น้ำพริกพี่ญาคนรุมจ้ะเพื่อนๆจ๋า อร่อย มันเหมือนกินเล่นๆนะเพื่อนๆ อารมณ์เหมือนกินเล่นกินเพลินอ่ะ กินเป็นกับแกล้ม แตงกวาค่ะ น้ำพริกน้ำย้อย อร่อย กินเล่นกินเพลินกินสนุก จะหมดแล้วจ้ะ แม่ลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกน้ำย้อยจ้ากระปุกที่12แล้วนะจ๊ะร้านพี่ญาคนรุมจ้า